อัญญา บอนสีสวัสดีครับวันนี้ พ่อค้ามาธุระนิดนึงนะครับมาเกี่ยวข้าว วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับ ต้องแบ่งเกี่ยวสองรอบค่ะด้านบนนี้เหลืองแล้วนะครับ ด้านล่างฝั่งโน้นนะครับยังไม่เหลือง เดี๋ยวค่อยเกี่ยวอีกรอบหนึ่งสักตอนปลายปลายเดือน ตรงนี้ก็สองไร่ครึ่ง เป็นข้าวเหนียวพันตองแปดนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นข้าวหน้าว่านนะครับ ก็กอไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สำหรับข้าวหน้าว่าน เดี๋ยวแปลงด้านล่างตรงโน้นนะครับเป็นข้าวนาทำปักนะครับนาปัก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ดูแปลงนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวปักดำนะครับ ก็จะกอใหญ่รวงใหญ่กว่า น่าจะได้เยอะกว่า ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งอุ้ม แถวบ้านนะครับเรียกหนึ่ง หนึ่งถังของรถที่สามารถเก็บได้นะครับเรียกอุ้ม แต่ถ้าทั้งอื่นนะครับเรียกยังไงก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้นะครับว่าแต่ละที่เรียกจะไม่เรียกเหมือนกัน เรียกเป็นถังหรือเป็น กระบะหรือว่ายังไงนะครับ ส่วนทางสวนทางบ้านของอัญญา บอนสีนะครับ เรียกอุ้ม ก็คือหนึ่ง หนึ่งถังที่อยู่ในรถนะครับที่สามารถเก็บได้ ก่อนที่จะมาเทลงรถ บรรทุกอีกทีหนึ่ง ดูเม็ดข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญข้อดีของพันธุ์นี้นะครับนกไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนกนะครับนกไม่ค่อยกินข้าวพันธุ์นี้ นะครับแปลงข้างๆนะครับ แปลงข้างๆที่เพิ่งเก็บเกี่ยวลงไปนะครับจะสังเกตว่ามีป้ายมี มีไม้อุปกรณ์ไล่นกนะครับแต่ที่สวนของอัญญา บอนสีใช้ข้าวพันธุ์นี้มานะครับ หลายปีแล้วไม่ได้ไล่นกนะครับก็ ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ ไม่เสียเวลามาเฝ้าครับเพราะว่าบางครั้ง ต้องมาเฝ้าอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนนะครับสิบห้าวันเป็นอย่างต่ำ ถ้า มีคนปลูกไม่เยอะยิ่งจะ ต้องเฝ้านานกว่านี้นะครับแต่สำหรับ ข้าวพันธุ์นี้นะครับ นก ไม่ค่อยชอบนะครับ เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับสายพันธุ์นี้ แต่ที่เห็นนกที่บินอยู่ตรงนี้นะครับ เขามากินแมลงเวลาที่รถวิ่งผ่านครับแมลงก็จะบินขึ้นมา เขาก็จะโฉบ โฉบมากินนะครับ แมลง ฝนตกนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ แล้วก็ข้าวที่เกี่ยวก็ไม่ไม่ค่อยแห้งด้วยนะครับ ก็จะเป็นผลดีตอนเกี่ยวข้าวไม่ร่วง แต่ถ้าเราปล่อยให้แห้งกว่านี้ข้าวก็จะร่วงค่อนข้างที่จะเยอะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวลีบนะ ก็มีอัตราการร่วงอยู่แต่ไม่เยอะ ข้าวก็ต้นยังเขียวอยู่นะครับ ก็การร่วงต้นก็จะน้อยลง ถ้าปล่อยให้แห้งกว่านี้ ก็ไม่ต้องตากเยอะแต่ว่าข้าวที่ร่วงอยู่ในนาก็น่าจะหลายกระสอบ อันนี้คือถังที่สองนะครับ คนขับรถหวังได้เยอะเกินมาครับสอง สองถัง จากการประเมินน้ำข้าวนะครับประมาณหกคิวนะครับถ้าเป็นหกคิว แต่ถ้าตากแล้วก็น่าจะเหลือไม่ ไม่กี่ตันนะครับ เหลือสองตันกว่าๆน่าจะ เที่ยวสุดท้ายนะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับจะเป็นเที่ยวรอบสุดท้าย มาดูแปลงข้างๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้เป็น เป็นนาหวานเช่นกันนะครับ แปลงนี้ ข้าวก็จะรวงก็จะโตกว่านะครับ แต่แปลงนี้ดูแลดีนะครับ สูบน้ำ ไม่ให้ขาดมีใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นยาด้วย แปลงนี้ก็ดูแลดีข้าวเสมอนะครับ แทบจะไม่มีข้าวดิบ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงานของคุณยายนะครับ คุณยายมาทำ ทำนานะครับ ระหว่างที่วันไหนที่ทางสวนว่างคุณยายก็มาสูบน้ำมา ทำการถอนหญ้านะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่ สี่อุ้มนะครับ สำหรับสองไร่ครึ่งในแปลงด้านบน สำหรับแปลงด้านล่างต้องลุ้นอีกทีครับอาจจะได้เยอะแค่ไหนนะครับน่าจะประมาณ สำหรับแปลงด้านล่างนี้นะครับประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งอุ้ม ก็รวมแล้วปีนี้ก็น่าจะได้ห้าอุ้มนะครับเพราะว่า จากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว ได้ประได้สามอุ้มนิดๆนะครับสามอุ้มนิดๆทั้งหมดเลยพื้นที่รวมทั้งหมดเลยนะครับปีนี้น่าจะได้ห้าอุ้ม สำหรับปีนี้คุณยายก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ทั้งหมดสามไร่ครึ่งรวมทั้งหมดสามไร่ครึ่ง คุณยายใส่ปุ๋ยไปสองกระสอบแล้วก็ พ่นพ่นปุ๋ยฟาดโกไปด้วย ก็หมดหนึ่งกระปุกพอดีสำหรับปุ๋ยฟาดโก จากการสอบถามเจ้าของรถนะครับรถเกี่ยวรถคันนี้จะแบกน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันนะครับต่อหนึ่ง หนึ่งครั้งที่ต้องเท ดังนั้นนะครับถ้าได้ประมาณห้าอุ้มนะครับก็จะได้ประมาณสักห้าตัน ซึ่ง สามจุด สาม ไร่ครึ่งได้ ได้ผลผลิต ห้าตันก็ถือว่า ได้ผลผลิตดีพอสมควรนะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสาน ในส่วนของด้านล่างนะครับหากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ